มีหน้ากากฟอนต์แมนด้วย แต่ว่ามันไม่มีชุดฟอนต์แมน โอ้โห ใส่ให้ กีฮุนเราก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย และแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม Free Fire ใน collab Squid Game ภาคสามนี่เอง และชุดที่ผมใส่อยู่ตรงนี้ก็เป็นชุดของผู้เล่น สี่ห้าหก ครับ มันเป็นชุดที่ ที่พระเอกมันใส่อะแต่ว่าแบบในเกมเอามาขายถูกมาก เนี่ยผมสุ่มไปรอบแรกอะผมได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งเนี่ย ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เพชรเองที่ผมเสียไปกับชุด สี่ห้าหก นี่ ชุด สี่ห้าหก ก็จะมีเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้าแค่นี้ เสียดายไม่มีทรงผมให้ มีทรงผมให้เท่เลย แต่ผมก็ เอาทรงผมจากชุด Attack on Titan รี บาย มาใส่แทนก็ แสกคล้ายๆกันแหละ แล้วก็มีกิจกรรมของนี่เลย ชุด ไอโกโกวา เป็นชุดแจกฟรี สองร้อยสี่สิบ เหรียญ ตอนนี้ผมมีประมาณ ยี่สิบสาม เหรียญ สามารถไปเล่น สามารถไปเก็บในเกมแล้วก็มารับภารกิจตรงนี้ได้เลย โอ้ สี่สิบ ได้เยอะอยู่เนี่ย ชุดนี้ก็น่าจะ แป๊บเดียวก็ได้แล้วมั้งเนี่ย แล้วก็มีแพ็คพิเศษชุดของผู้คุม โอ้โห โคตรเท่ มีหน้ากากฟอนต์แมนด้วย แต่ว่ามันไม่มีชุดฟอนต์แมนอะ โอ้โห ใส่ให้ กีฮุนเราก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็นี่ วี ไอ พี ไอ้กวาง แล้วก็มีกล่องศพที่เป็น กระปุกออมสินเงิน มันมีด่านอัปเดตมาใหม่ด้วย ซึ่งจะอยู่ทั้งโหมด สี่สี่ แล้วก็โหมดแรงปกติเลย เข้าไปก็จะมีภารกิจให้เล่น นั้นเราตัดภาพไปตอนที่เริ่มเลยดีกว่า พอเราเข้ามาในเกมแล้วก็จะมีเกมให้ดูประมาณ สี่ เกมตามนี้เลยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
นี่ไง
สู้อย่างมีสไตล์
โอ้โห นี่ไงกระปุกออมสิน เงินของผู้เล่นทุกคนอยู่ข้างบนนี้ เป็นกระปุกออมสินลอยได้ด้วยนี่ โอ้โห มาพร้อมกับลวดลายเครื่องบินสุดเท่ แล้วส่วนในแผนที่สีแดงๆนี่ก็จะเป็นที่ที่ไอ้น้องโกโกวาอยู่แล้วผมจะไปไปรีวิวให้ดู อีก ไม่ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่มี ใครลงด้วยไหมนี่ นี่ไงเราก็จะเห็นแบบลางๆหน่อยๆนึงนะ เฮ้ย โอ้โห มีคนลงกับเราด้วย สองคน นี่ไง จะมีโกโกวายืน อยู่ตรงกำแพง โอ้โห มันลงกับเราอ่ะ เฮ้ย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  ยิงเลย ต้องหยุด ถ้าเราไม่หยุดเราจะแข็ง
Double kill.
อืม เกือบไม่รอดเก็บสอง นี่ โกโกวา เฮ้ย ส่องไม่ได้ส่องไม่ได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะถ้าเราไม่หยุดอะเราจะแข็งอืมแบบนี้ เฮ้ยมีคนลง โอ้โหเรียบร้อย เรื่องเราน้อยเลยดิ เฮ้ยวิ่งไปแล้ว วิ่งมาเปิดเรา ตายเลย
Triple kill.
เฮ้ยยิง โอเคแล้วก็ โอ้โหทำไมมันเถื่อนอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้ใครจะมาลงก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าจะมีคนที่อยากมาลงกับเราเยอะพอสมควร โอ้เก็บไปสามคน ในวิวนี้ข้างหน้ามีใครหรือเปล่าเนี่ย เพิ่งลงมาก็โดนศึกหนักเลย นี่เพชรข้างหน้านี่ไงเป็นเกมนี่เป็นเกมเกมแกะน้ำตาล ใช่ใช่นี่ไงมีอีกหนึ่งเกมนี่เป็นเกมแกะน้ำตาล นี่เรียเรียเรียแล้วเราก็ได้ของ ของก็โอเคเยอะไม่ได้แย่ มันมีอยู่ประมาณสามหรือสี่เกมนี่แหละแต่ มันก็หายากหายากที่สุดน่าจะเป็นเกมกระจกมั้งนะเพราะว่าผมเล่นมายังไม่เจออยู่เหมือนกัน เจอแค่อยู่ไม่กี่เกมเอง เดี๋ยวเราจะลองวิ่งตามหาเกมกระจกดู บางทีอาจจะอยู่แถวน้ำหรือเปล่าเกมกระจกเนี่ย เดี๋ยวขอหาเก็บของไปก่อนเดี๋ยวจะไม่มีของสู้เขา เออนี่ไงลืมบอกไปเลยว่าตู้ก็เปลี่ยนสีเหมือนกันเป็นสีของ Squid Game เลยเนี่ยสีแดง เป็นชุดของผู้คุม นี่ รูปผู้คุมด้วยโคตรเท่ เหรียญเราเล่นคนเดียวเราไม่ต้องไปชุบใครหรอกซื้อเกาะไปเลย เกาะกับหมวก เดี๋ยวผมว่าจะไป ตรงครั้งนี้ก่อน จะลองแบบ ขับอ้อมวงไปดูเผื่อจะมีแบบ พวกเกมอะไรสักอย่างอยู่ใกล้ๆคลังส่วนใหญ่ พวกคลังพวกอะไรพวกนี้มันจะชอบมีเกมไปวางอยู่ใกล้ๆอ้ายยังไม่เจอรถสักคันเลยจะไปไง วิ่งไปก็เดี๋ยวตายอีก โอ้มีคนรู้ได้หนึ่งคนเพิ่งสังเกต ทำไมเนี่ยเขาข้องใจเราหรือเปล่าเราฆ่าเขาไปต้นเกม โอเคเราวิ่งมาเจอรถกระบะแล้วไม่ได้ขับหาเกมสักที ไปเลยกระบะซิ่ง แงนแงนแงน มีใครหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยคลังมีคนเปิดไปแล้วเหรอ ต้องลองไปเช็คดูหน่อยละ อุ้ย อุ้ยชน เฮ้ยเนี่ยมีคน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  เฮ้ยอยู่ข้างหน้าหรือเปล่านี่ไง โอ้เราโดน เราไม่รู้ว่าเขามีปืนอะไรแล้วเขาเห็นมาจากทาง เปิดดีไหมเปิดเราตาทำไมนะ โอเคเราอยู่ข้างในเราปลอดภัยอยู่แล้ว เฮ้ยปล่อยแมงมุมมา โอเคแมงมุมมาจับเราไม่ได้ เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เราปลอดปลอด จี๊ดอุ้ยแต่เราโดนแมงมุมจับโอ้โห ไม่ตายด้วยอึดอึด โอ้โหเราเจ็บหนักมาก เฮ้ยหลังเข้า หลังก็มีหน้าก็มีโอ้โห สองทางเลย แบบนี้ไม่น่าจะรอดแล้ว หลังไม่วาง แมงมุมอีกแล้ว เราขับกระบะนี้ดีกว่าเราสู้ไม่ได้เราหนีเลย นี่ไงเขาหลบอยู่นี่เขาหลบอยู่นี่เราขับหนีเลยเราไม่ต้องสน ข้างหน้าก็มีตัวอีก ตอนนี้มุมเราแย่มากขับไปหาตั้งตัวในหมอกดีกว่า ในวง เฮ้ยมีคนมา ไปไปมาไปมาไปมา เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวอีกตัวนึง เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย คือไม่ทัน เห็นทัน
Quadra kill.
เอ้าเราโดนเรื่องหลังเอาเลย เก็บปืนก่อนสเปรย์ก่อนเดี๋ยวมีของดีๆ โอเคเอสองหนึ่งนัด เอ็มโฟไปหนีเลย อยู่ต่อแล้วก็ตาย กระบะคู่ใจ เรารอดเพราะกระบะมาหลายรอบแล้ว เหมือนจะยังไม่เจอเกมอื่นนะในตานี้ เราวนเวียนอยู่แค่ที่ตรงที่เราลงครั้งแรก เราขับหาไปเรื่อยก่อน เผื่อเจอเกมกระตุก อืมแถวนี้จะไม่มีอะไร เงียบมาก คนเหลือสิบคนเอ้ยมีคนอยู่ข้างหน้า ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้โอ้โหอยู่ใกล้สองตัว งั้นเราปล่อยเขายิงกันไปเลยดีกว่าเราก็ ขับรถชิวๆทั้งเกม เฮ้ยข้างหน้ามีตัว แบบนี้ต้องโดนชนนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยสอง โอ้โห เล่นสองควงสู้ไม่ได้ตายเลย ด่านอื่นที่เราจะไม่เล่นผมจะขอลงเป็นคลิปของทางเกม Free Fire ช่วง จะจบคลิปนะครับ